สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่ในเกม Toilet Tower Defense นะครับ แต่เป็นแบบเงินไม่จำกัดนะครับ ก็ไปเห็นคนเขาเล่นกันนะครับ ก็เลย <laughs> เข้ามาลองเล่นดูนะครับไหนๆก็เป็นเกมที่ เรียกว่าเงินเราไม่จำกัดอยู่แล้วนะแล้วอันนี้อะไรเนี่ย มีให้ซื้อของด้วยเหรอ game pass น่าจะไม่ผิดมี game pass อะไรสักอย่างอยู่นี่ แล้วอันนี้คือในกระเป๋าเราทีนะ มี Cameraman ธรรมดาอยู่ damage 125เลย cooldown 1 วิ น่าจะเล่นได้อยู่หรอก อันนี้ก็คือแลกเปลี่ยนเนาะ อ๋อ ไว้แลกตัวกับคนอื่น เอ๊ะแล้วนี้อะไรอ่ะ มี engineer ให้ซื้อการันตีระดับ amulet ที่มีโอกาส1 ใน 10 ล้านเหรอ เอ๊ะ B นี่เท่าไหร่เนี่ย billion เนี่ย พันสิบพันล้านหรือว่าไงนะ ช่างมันแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าโอกาสมันออกยากมากแน่นอนนะ ส่วนด้านบนนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็คือใช้ Robux ซื้อเหรอ ใช้ Robux ซื้อจริงด้วยนะครับ เอาไว้ซื้อกันแล้วกันนะครับ แล้ว เข้ามาแล้วเราจะอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ตรงจุด trade นะครับ จุดแลกเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นบอร์ดเหรอ อะไรอ่ะ ผู้เล่น50คน30เอ้ย5จำกัดสูงสุด50คนต่อด่านเหรอ น่าจะวุ่นวายน่าดูนะ เล่นกันตั้ง50คนเลยแล้ว เราต้องไปไหนต่อวะเนี่ย อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไงที่สุ่มคือที่ trade บ้าบอจริงๆ นะ แล้ววันนี้ก็คือพาซ่า อ้าว warp เลย ก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีคนยืน warp มาไหนเนี่ย เอาโห lag ด้วยนะ แล้วที่นี่คือที่ไหนแล้วคือยังไง อ๋อ ดู map เฉยๆนะครับ เป็นแบบที่ดู map เฉยๆนะ มันไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ warp กลับแล้วกัน เอา warp เลย โอ้โห ต้องมารอโหลดอีก โอเคนะ ก็ได้เห็นชื่อ map กันไปแล้วนะ แล้วก็เกมนี้ดีมากเลยนะครับ ไม่มีเพลงพื้นหลังด้วยนะเนี่ย เนี่ย เปิด media ตันก็ยังไม่มีพื้นหลังอะไรนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาขี้เกียจใส่หรือเปล่านะ แต่ก็ดีแล้วนะครับ ที่มันไม่มีเพลงติดลิขสิทธิ์สุดมันนะ โอ้ย กดไปโดนไอ้จุด trade นี่ตลอดเลย มันอยู่ โอ้โห มันอยู่ตรงที่เดินนะ เนี่ย มันอยู่ตรงปุ่มเดินพอดี ก็เลยยังไงก็ต้องโดนแหละเนาะ น่าจะต้องเล่นในคอมนะเนี่ย มันถึงจะเล่นง่าย ยังไงดี โอเค ได้แล้วนะครับ อ๋อ มีสุ่มได้ถึง 5,000 unit เลยนะ นี่ไงระดับคิว 0.01 แล้วก็ godly 0.1 summon 500 extreme delay มัน delay ขนาดนั้นเลยเหรอ นะปกติสุ่ม ผมลองสุ่ม10ตัวดูสิ อ๋อ กดปุ๊บได้มาเลย แล้วทำไมอ่ะ สุ่ม500แล้วมัน extreme delay คือยังไงไหน Extreme delay เออค้างไปแล้วมั้งครับเนี่ย ผมกดสุ่ม500ไปแล้วอ่ะ งั้นปิด trade ก่อนนะกัน เฮ้ย ปิดดิ เฮ้ย delay เอ้ย extreme delay คือขนาดนี้เลยเหรอ ผมนี่ค้างไปแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอา warp เลย ฮะ เอา warp มาอีกที่นึงเลยไปโดนแท่นเหยียบนิดหน่อย โอ้โห warp มาที่นี่เลยนะครับ โอ้โห ต้อง warp กลับไปอีก คือเขาก็จงใจทำมาให้มันไปเหยียบผิดง่ายๆเนี่ย คนเล่นมือถือก็จะลำบากหน่อยตามสไตล์เกม Tower Defense ใน Roblox เลยนะ พวกแนว อะไรต่างๆใน Roblox เนี่ย เล่นในมือถือนี่ลำบากกว่าคอมซะส่วนใหญ่นะ Extremely delay delay มากๆ อันนี้ก็คือสุ่ม500ตัวไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห Quick Sale ขายไว ขาย common ให้หมด ไหน นี่มี Titan Speakerman เหรอ โอเคใส่ไว้ ใส่ดิ เออ ใส่ได้แล้ว อันนี้เป็นอะไร Camerawoman Camerawoman แหละนะ อันนี้ก็เป็น TV Man ธรรมดา อันนี้ไทอัปเกรด Titan Cameraman อ้าวงั้นนี่ไม่ใช่อัปเกรด Speakerman เหรอ เออนี่อะไร ลาก <laughs> TV Man เออ อันนี้ก็ลาก TV Man นะ ก็ไท TV Man เวอร์ชันตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ลาก Speakerman Camerawoman อันนี้ ปักเกอร์ Cameraman Cameraman ที่มีไอ้ที่ดูดซ่วมสองอัน และอันนี้ก็ Dancing Speaker Woman ไอ้ที่โผล่ Speaker Woman ที่แบบโผล่มาเต้นละมั้ง เออแล้วมีสีแดงอีกไหมเนี่ย โอ้โห เลือดผมนี่เลือดนานแน่เลย งั้นผมลองกดขายอันนี้ไปด้วยแล้วกันอีกขายเล เฮ้ย สีทองนี่อะไรเอลแล้วเมท6,000ตี cooldown ตี 0.1 วิ เอ๊ะ เราดูค่า stat ของตัวแดงๆในหน้าด้านล่างนี่ไม่ได้เนี่ย เล่นในคอมนี่มันดูดีกว่าอีก อัปเกรด Titan TV Man นี่ 0.1 วิ เออ1,000 2,001เลยนะ ซานต้า นี่ตัวที่ดูขี้โกงมาก เห็นตั้งแต่ในคลิปคนอื่นเขาแหละ เออ damage นี้170,000เลยนะ ไม่ต้องมีเวลให้อัพแบบพวก All Star อะไรด้วยนะ ไม่ต้องไปกดอัพเวลมันด้วยเนี่ย แล้วอัปเกรด Titan TV Man ใส่อีกได้ไหม ใส่ไม่ได้แล้ว โอเค ก็ใส่ได้อย่างละตัวละมั้ง อัปเกรดไททันเฮ้ย นี่ไงใส่มาได้แล้ว แล้วจะใส่ซ้ำทำไม เฮ้ย อันนี้คลิปไม่ได้เหรอ ถอดออก เต้ย ถอดออกสิ เออ ถอดเจ้า Titan Cameraman อีกตัวหนึ่งถอดออกไป โอเค ถอดได้แล้ว เออ ก็นะ เดี๋ยวผมลองสุ่มต่อแล้วกันนะครับเนี่ยสุ่ม5,000มันบอกว่าสุ่ม500เนี่ยจะ delay มากๆนะครับ ดังนั้นผมเลยสุ่มทีเดียว5,000ไปเลยนะครับ โอ้โห โทรศัพท์ผมนี่ร้อนเลย <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เออ นี่ไง Titan Speakerman ปกติแล้ว ไอ้นี่มันคืออัปเกรด Titan Speakerman เหรอ ผมน่าจะไม่ได้อ่านอะไรชัดเจนไปมั้ง อ่ะถอดออกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เป็นมีไททันอัปเกรดอยู่แล้วนะ อัปเกรด Titan Speakerman ก็มีอยู่แล้วนะ แล้ววันนี้ ก็ตัวชื่อซ้ำๆกันแหละเนาะ แล้วคือในมือถือนี่มองเห็นแบบมันดูขนาดใหญ่เกินไปไหมเนี่ย แล้วมันมีปรับอะไรให้เล่นสำหรับมือถือโดยเฉพาะไม่ได้ตัวมันยังใหญ่ไปหน่อยนะเนี่ย ภาพตัวมันยังใหญ่มันเลยเรียงแบบสองแถวแบบนี้นะ นี่ไงสุ่มยังไม่มาเลย แล้วคือผมปิด trade ไม่ได้เหรอ กด off สิ กดปิดไม่ได้เหรอ มันจะมีคนกด trade ไปเรื่อยๆหรือไงเนี่ย ตอนนี้มันสุ่มตัวผมมาได้หรือยังเนี่ย โอ้ยังสุ่มมาไม่ได้เลยนะครับ สุ่ม500ก็ delay มากแล้ว ผมนี่กดสุ่ม5,000ไป โอเค งั้นสุ่ม50น่าจะเพราะสุ่ม5,000ก็เลย delay ไปแล้วนะ แล้วนี่คือเงินเรามีไม่จำกัดแค่ไหนเนี่ย ผมลองกด5,000รัวๆแล้วกันนะ มันจะเป็นไง เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเบคอนค้างไปชั่วขณะ เอ้ย เห็นนูบค้างด้วยน่ะ เกมนี้มันดวงค้าง โอ้โห คนว้าไปว้ามาเนี่ย ผมนี่กดสุ่ม5,000รัวๆเลยนะครับ เกมน่าจะพังจากการสุ่มของผมได้อะผมอาจจะโดนเตะออกเกมเลยก็ได้ โอ้ นี่ไงตัวมาแล้วนะครับ แต่เหมือนมาเยอะเกิน <laughs> มาเยอะเกินจนจอมองไม่เห็นทั้งหมดนะ สุ่ม5,000ไปรัวๆครับรัวๆ เฮ้ย ตังก็ลดอยู่นะ เนี่ย จาก10พันบีป่ะ น่าจะพันบีนะ ก็ลดลงไปบ้างนะครับ แล้วผมกด5,000รัวๆแล้วนี่ได้อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย ผมไม่แน่ใจนะครับ กด Quick Sale แล้วกันนะ sell วันนี้ให้หมด ขายหมด ขายระดับ rare ขายระดับ epic ขาย epic ไปหมดเลยแล้ว เลื่อนขึ้นก็หาไม่เจอแล้วเนี่ย อะไรกัน <laughs> หาไม่เจอ มันขายได้ถึงระดับ godly เลยนะครับ เกมนี้ก็มี godly ด้วยเหรอเนี่ย ไหนลอง เกมหลักนี้ผมเข้าไปใช้โค้ดอย่างเดียวนะ ยังไม่ทันสุ่มเลย นี่ไง godly เป็น 0.01 โอ้ย จะมีระดับคิวบ้างหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย summon 5,000รัวๆ จะได้อะไรบ้าง ตังนี่ยังไม่ลดเลยนะ ผมว่าเซิร์ฟเกมน่าจะไปแล้วมั้งครับเนี่ย งั้น ลองไปดูเซิร์ฟวีบ้างน่าจะใช้ได้ใช่ไหมเซิร์ฟวีมันใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมออกไปดูเซิร์ฟวีแล้วกัน ผมก็กลับเข้ามาใหม่แล้วนะ แล้วคือมันเหมือนจะได้ตัวมาบ้างแล้วนะ เนี่ยกดจอยกลับเข้ามาใหม่ก็ได้แล้วนะ ได้ตัวเข้ามาน่าจะ delay เพราะว่าเครื่องช้าหรือเน็ตอะไรด้วย โอ้โห กดขายระดับธรรมดาทีผมนี่ค้างเลย เฮ้ย ค้างจริงนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ขยับไม่ได้เลย กดไลค์ไม่ติดด้วยนะครับ ติดแล้ว เริ่มเห็นติดอยู่นะครับ โอเค sell common Common ไม่หายไป อ้าวทำไมไม่หายมา น่าจะ delay มากๆนะครับ เพราะว่าตัวเยอะเกินนะครับ ผมกดสุ่ม 5,000 ไปนี่ ท่านผู้ชมครับก็ผมได้อัปเกรด Titan Cinema Man มาด้วยนะ นี่ status เท่ากับซานต้าคลอสเลย <laughs> โอ้โหซานต้าคลอสมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย เอาว่าใส่มาสักตัวหนึ่งเลยกันเนาะแบบ <laughs> พลังแห่งคริสต์มาสกันเหรอ พลังแห่งลุงซานต้า ตัวอวยพิเศษเนาะ ผมพูดจริงนะครับว่าผมคงหาต่อไปคงหาไม่เจอง่ายๆแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยยังเจอ Titan Speakerman อยู่ตัวหนึ่งเลยกว่าจะเลื่อนไปหมดนี้คงเอาเป็นเอาตายนะครับ อาจจะต้องเล่นในคอมถึงจะหาอะไรเจอได้ง่ายนะครับ ก็คงไม่ต้องเล่น gameplay มาหรอกเนาะมันก็ <laughs> นั่นแหละนะ ก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็คงมาลองเล่นเองก็คงจะเข้าใจได้มากกว่านะครับ นะ เนาะเอาเป็นว่าผมไม่อัดต่อแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็คงจะค้างอะไรมากมายนะครับ ก็เงินไม่จำกัดแล้วกดสุ่มรัวๆมันก็คงทำเกมพังได้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจบไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ